สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นป หนึ่ง ทุกคนนะคะ วันนี้พบกับครูตุ๊กนะคะในวิชาการงานอาชีพนะคะ วันนี้เรามาจะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการจัดชั้นรองเท้าค่ะ เด็กๆมีชั้นวางรองเท้าที่บ้านไหมคะ หน้าตาประมาณนี้เลยนะคะ แต่อาจจะไม่เหมือนกันแบบนี้ก็ได้นะคะ อาจจะมีหลายรูปแบบนะคะ ทีนี้จุดประสงค์การเรียนรู้วันนี้นะคะ เด็กๆสามารถอธิบายวิธีการจัดชั้นวางรองเท้าได้นะคะสองสามารถจัดชั้นวางรองเท้าได้อย่างเหมาะสม สาม ตระหนักถึงความสำคัญของการจัดชั้นวางรองเท้านะคะ เรามาทบทวนนะคะ เรื่องของครั้งที่แล้วนะคะ เป็นการจัดชั้นวางหนังสือถูกไหมคะ อันดับแรกใช่ไหมคะ เราก็ต้องหาชั้นวางหนังสือมาก่อน เสร็จแล้วก็แยกประเภทต่างๆนะคะ เป็นหนังสือเรียน เป็นหนังสือการ์ตูน เป็นหนังสือนิทานนะคะ อันดับสุดท้ายก็คือให้เด็กๆนะคะ จัดเอาหนังสือนะคะ เข้าตู้หรือเข้าชั้นหนังสือนะคะ โดยแยกเป็นกลุ่มนะคะ วางเรียงตามขนาดจากเล็กไปหาใหญ่นะคะ โดยให้สันปกอยู่ด้านนอกนะคะ เพื่อการหยิบการใช้งานได้สะดวก ถ้าไม่มีชั้นวางหนังสือเด็กๆทำอย่างไรคะ ให้นำเป็นกล่องหรือเป็นตะกร้านะคะ มาใส่หนังสือก็ได้ แล้วก็เขียนแยกประเภทไว้นะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยเขียนว่าอันนี้เป็นหนังสือเรียน อันนี้เป็นหนังสือนิทาน อันนี้เป็นหนังสืออ่านเล่นอย่างเงี้ยนะคะ ก็สามารถที่จะมีชั้นวางหนังสือหรือตะกร้าเก็บหนังสือนะคะที่เป็นระเบียบนะคะ ซึ่งเราสามารถสรุปนะคะ เรื่องการจัดชั้นวางหนังสือนะคะว่าเป็นการสร้างระเบียบของหาการวางหนังสือนะคะ แล้วก็เป็นการฝึกระเบียบวินัยของนักเรียนด้วย และยังสะดวกต่อการใช้งานได้อีกด้วยนะคะ คราวนี้นะคะเรามาเรียนรู้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการจัดชั้นวางรองเท้ากันนะคะ มีหลักง่ายๆแค่สองข้อเท่านั้นเองนะคะ มาดูนะคะว่ารองเท้าเป็นเครื่องแต่งกายนะคะ ที่จะต้องจัดเก็บไว้ในตู้หรือวางบนชั้น วางรองเท้าให้เรียบร้อย เพื่อให้สะดวกในการหยิบใช้นะคะ โดยจัดเก็บได้ดังนี้ค่ะ หนึ่ง จัดชั้นวางรองเท้าให้ชิดผนังใกล้กับประตูทางเข้าออกของบ้าน ซึ่งเป็นที่ที่ระบายอากาศได้ดีนะคะ ต่อไปค่ะ สอง นะคะ ควรแยกชั้นวางรองเท้าโดยจัดเป็นพวกพวกได้แก่รองเท้าสำหรับใส่ไปโรงเรียน หรือไปทำงานนะคะ และรองเท้าสำหรับใส่อยู่ในบ้านนะคะ ทั้งนี้นะคะ ก่อนเข้าบ้านควรถอดรองเท้านะคะ เคาะเศษดินนะคะ เศษหิน เศษฝุ่นต่างๆนะคะ ออกก่อนให้เรียบร้อย แล้วก็นำไปวางบนชั้นวางรองเท้าให้เป็นระเบียบ เด็กๆจำได้ไหมคะ ชั้นวางรองเท้าที่โรงเรียนของเรา จะมีวางอยู่ที่หน้าห้องใช่ไหมคะ เด็กๆก็ต้องเคาะฝุ่นเคาะอะไรออกก่อน แล้วก็วางตามลำดับเลขที่ของตัวเองที่คุณครูจัดไว้ให้ เท่านี้นะคะ ชั้นวางรองเท้าของเราก็จะเป็นระเบียบทั้งที่บ้านแล้วก็ที่โรงเรียนเลยนะคะ คราวนี้ค่ะเด็กๆคะ ครูตุ๊กมีภาพด้วยกันสามภาพนะคะ ให้เด็กๆช่วยดูนะคะว่าภาพไหนหรอที่เหมาะสมที่จะเป็นการจัดชั้นวางรองเท้าที่เหมาะสม ภาพที่หนึ่งเป็นไงคะ ภาพที่หนึ่ง รองเท้าวางไม่เป็นระเบียบเลยใช่ไหมคะ วางแบบกระจัดกระจายเลยนะคะ ส่วนภาพที่สองนี้ค่ะ โอ้โห เป็นไงคะ ภาพที่สองนี้ยิ่งหนักเลยค่ะ อยู่ที่สถานที่ที่เกิดตรงนี้ที่ไหนนะคะเนี่ย ที่โรงเรียนแน่ๆเลยใช่ไหมคะ แต่อาจจะไม่ใช่โรงเรียนของเรานะคะ เพราะโรงเรียนของเรามีชั้นวางรองเท้าให้ให้ทุกกับทุกห้องเลยนะคะ วางแบบนี้ก็ไม่เหมาะสมเช่นเดียวกันนะคะ และมาดูชั้นรองเท้าหมายเลขสามเป็นไงคะ โอ้ชั้นนี้ยอดเยี่ยมเลยใช่ไหมคะ มีการวางอย่างเป็นระเบียบเลยนะคะ มีการจัดประเภทของรองเท้านะคะ ไว้อย่างถูกต้องสวยงามเลยนะคะสำหรับชั้นรูปแบบที่สามนี้เป็นรูปแบบที่เหมาะสมนะคะ ที่เด็กๆควรจะนำไปใช้นะคะ ที่บ้านของตัวเองนะคะ ต่อไปค่ะเป็นภารกิจสำหรับวันนี้นะคะ ให้เด็กๆนะคะ วาดภาพการจัดชั้นวางรองเท้านะคะ ให้เป็นระเบียบแล้วก็ระบายสีให้สวยงามได้เลย เด็กๆสามารถออกแบบชั้นรองเท้าของตัวเองได้เลยนะคะ ว่าจะมีกี่ชั้น ชั้นรองเท้าเป็นสีอะไร และจะเอารองเท้าไว้ชั้นไหนนะคะ แยกประเภทให้ชัดเจน จะเป็นรองเท้าออกไปข้างนอก รองเท้านักเรียน รองเท้าผ้าใบ แล้วก็รองเท้าแตะที่สวมอยู่ในบ้านนะคะ เด็กๆสามารถนะคะออกแบบได้ตามความสวยงามตามที่ตัวเองต้องการได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมถ่ายภาพใบงานส่งให้ครูตุ๊กดูด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ